ครับสวัสดีครับผมสัมพันธ์ชัยเสนครับแล้วก็น้องสรายุทธทองคำ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงประสิทธิภาพกระบวนการผลิต ลดความสูญเสีย และเพิ่มคุณภาพผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผากรณีศึกษาเครื่องปั้นดินเผาปากห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานี ปัญหาคือ อที่พบในกระบวนการผลิตนะครับก็คือมีการแตกร้าวของผลิตภัณฑ์นะครับการเคลื่อนย้ายของพนักงาน หลักการ หลักการอะไรที่เอามาแก้ไขนะครับก็คือหลักการของแผนแผนก้างปลานะครับแล้วก็ความสูญเสียเจ็ดประการ Seven Waste นะครับแล้วก็หลักการของ อี ซี อาร์ เอส แก้ไขปัญหาอย่างไรก็คือในกระบวนการผลิตนะครับก็คือ เราจะใช้แผนก้างปลาในการวิเคราะห์สาเหตุปัญหาลำดับขั้นตอนของกระบวนการผลิตนะครับแล้วก็ มาดูในเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการการสูญเปล่าโดยใช้หลักการของ Seven Waste นะครับเข้ามาดำเนินการ การดำเนินการแก้ไขปัญหาความสูญเปล่าที่เกิดขึ้น ของเสียจากการเผาหลังจากการปรับปรุงออกแบบวิธีการจัดเรียง เข้าเตาเผาพบว่าของเสียจากกระบวนการผลิต จากการเผานะครับลดน้อยเหลือเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ปริมาณจากปริมาณทั้งหมดนะครับต่อครั้งนะครับ ในกระบวนการนี้ก็จะมีการคำนวณเปรียบเทียบนะครับอันนี้จะให้น้องสรายุทธเป็นคนอธิบายครับ
ครับการเปรียบเทียบนะครับ productivity ก่อนและหลังนะครับ ก่อนการปรับปรุงนะครับ การเผาครกมีเกิดความสูญเสียอยู่ประมาณที่ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวนครกทั้งหมดต่อเตานะครับ หรือคิดเป็นปริมาณ สามพันห้าร้อย ชิ้น ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์คิดเป็น สามร้อยห้าสิบ ชิ้นต่อเป็นของเสียต่อหนึ่งการเผาครับ หลังจากการปรับปรุงเราพบว่าเราลดความสูญเสียลงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์จาก สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สามเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่ง สามเปอร์เซ็นต์คิดเป็นประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า ชิ้น จากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์คิดเป็น สามร้อยห้าสิบ ชิ้น เหลือเพียง หนึ่งร้อยห้า ชิ้น คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ของการสูญเสียทั้งหมดครับ เป็นตัวอย่างดังรูปต่อไปนี้ครับ ครับ ความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะต่องานชิ้นนี้นะครับ การปรับปรุงประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตของชุมชนเครื่องปั้นดินเผาปากห้วยวังนองที่มุ่งลดมุ่งเน้นลดความสูญเสียและเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ เนื่องจาก ผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนครับ ซึ่งในระยะยาวจะขาดความ ควบคุมการผลิตขาดคุณภาพอย่างการขาดการตรวจสอบคุณภาพอย่างสม่ำเสมอครับ เราใช้หลักการเข้ามาควบคุมก็คือการควบคุมการผลิตครับหนึ่งคือผู้ทำ เอ่อเพิ่มคู่มือคู่มือกระบวนการผลิต ที่ละเอียดและเข้าใจง่ายเพื่อให้ทุกคนในชุมชนปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องครับสองใช้วิธีการตรวจสอบคุณภาพครับในทุกขั้นตอนเช่นการตรวจสอบวัตถุดิบการควบคุมอุณหภูมิในเตาและการตรวจสอบลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูปครับสาม เราใช้การเช็คคุณภาพอย่างสม่ำเสมอครับ คือจัดทำตารางตรวจสอบและกำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนในแต่ละช่วงเวลาครับ และยังใช้เครื่องมือมาตรฐานเช่นการวัด การเรียบ การเปรียบเนียน และความแข็งแกร่งของผลิตภัณฑ์ เพื่อรับรองคุณภาพอย่างเหมาะสมครับ ครับลำดับต่อไปคือการฝึกอบรมและสร้างความรู้ครับ จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับสมาชิกชุมชนเกี่ยวกับวิธีการลดความสูญเสียและเทคนิคการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สอง คือสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการรักษามาตรฐานในทุกขั้นตอนครับ และสุดท้ายนะครับเป็นการติดตามผลและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องครับ ใช้หลักการ พี ดี ซี เอ ครับ เพื่อมาวางแผนและปฏิบัติการตรวจสอบและปรับปรุงคุณภาพของวงจรให้ครบวงจรยิ่งขึ้นไปครับผม
ครับก็รายงานชุดนี้ก็ ทำขึ้นจากผมนายสัมพันธ์ชัยเสนนะครับ แล้วก็น้องสรายุทธทองคำก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ